พี่กุมารครับ พี่กุมาร ขอโชคเลขไทยแน่ วันที่ 1 กุมภา 64 นี่เลขสิออกอีหยังครับ มื้อนี้ได้โชคฮานอยแล้ว บัดที่นี่ขอเลขไทยแน่ครับ พี่กุมารนี่ นำของไหว้มีขนม น้ำแดง ของบูชามาบูชาแล้วเด้อ ได้โชคตามที่สัญญาแล้ว แล้วก็เอามาถวายตามสัญญาคือกัน บัดที่นี่ขอเลขไทยแน่ วันที่ 1 กุมภานี่สิออกตัวใด บอกแน่ เลขไทยวันที่ 1 กุมภาสิออกตัวใดครับ บอกแน่ครับ ให้โชคเด้พี่กุมาร พี่กุมารมหาโชค พี่กุมารมหาโชคครับ บอกเลขแน่ครับ พี่กุมารมหาโชค นั่งไห นั่งคกเงินล้าน พี่กุมารมหาโชค นั่งคกเงินล้านครับ บอกเลขแน่ เลขสิออกตัวใด 841 841 ออกอีหลีบ่ 841 ออกอีหลีบ่ 841 ติครับ 841 เอ้า ออกอีหลีเด้อ ออกอีหลีเด้อ